แล้วเปิ้นเนี่ยกันนี่กัน
เอาพวกของประการนี่ พักแน่นอนครับ
เดี๋ยวเปิ้นเร่ง2 โมงก็มากัน
ครับสวัสดีFC ทุกท่านนะครับผมก็หลังจากห่างหายไปนานนะครับผมก็ตอนนี้ก็ ย่างเข้าสู่ฤดูกาลล่าน้ำผึ้ง เดือน 5 ในปี 2565 นะครับผมก็อันนี้ก็เป็นทริปแรกที่ผมมาขึ้น มันอยู่ในสวนของชาวบ้านเขานะครับผมต้นนี้ก็จะมีอยู่3รัง แล้วก็ อีกต้นหนึ่งจะมีอยู่รังหนึ่งนะครับผม ก็มาลุ้นกันนะครับว่า จะได้น้ำหัวเยอะไหม ที่จริงผมกะว่าจะเอาช่วง กลางเดือนเมษายนนะครับ แต่พอดีว่ามันติดกิ่งปาล์มขวดนะครับ กิ่งพอดีกิ่งมันเปราะกิ่งมันหักง่ายก็เลยต้อง ตีลงก่อน เพราะว่าปีที่แล้วก็หักลงแบบน่าเสียดายนะครับ ไม่ได้อะไรสักอย่างเลยนะครับผม อันนี้ก็เลยต้อง จัดการตั้งแต่เนิ่นๆนะครับผมไปลุ้นกันครับ ว่าจะ ได้มากได้น้อยยังไง นิดนึงนะครับ มัน ไม้มันแข็งนะครับ ครับผม นี่ครับ รังแรก ตอนนี้มี4รังนะครับ ดูหัวน้ำครับผม หัวน้ำก้อนเริ่มเลยนะครับ ครับอันนี้รังที่2นะครับ ส่วนรังที่3อยู่โน่น รังที่4อยู่โน่นนะครับ เดี๋ยว มันไม่มีมุมตั้งกล้องนะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวค่อยไป สรุปผลงานข้างล่างนะครับ ขออนุญาตตัดก่อนนะครับ ครับผมก็ สำเร็จลุล่วงไป2รังนะครับ รังนี้ รังนี้กับรังนี้นะครับ ที่เหลือก็เหลือรังนี้กับรังนี้นะครับน้ำหัวตุ่มๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ ตัดเฉพาะหัวน้ำนะครับ หัวน้ำสวยมากเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยว พอดีมันเป็นต้นปาล์มนะครับมันไม่มี มุมตั้งกล้องนะครับยังไงก็ เดี๋ยวค่อยไปสรุปผลงานข้างล่างนะครับ ครับผมก็ ร่วงไปสองรัง แต่รังนี้นะครับ ผมก็ ภารกิจสำเร็จนะครับ แต่ตอนนี้มีปัญหาตรงที่ว่า เชือก safety ติดปาล์มนะครับ ลงไม่ได้ ไม่รู้จะแก้ปัญหายังไง พรานก็หมดแรงแล้วนะครับ เดี๋ยว ยังไงเข้ามาเก็บเอาอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ไม่ไหวแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวไปดูที่บ้านว่าเราจะได้หัวน้ำเยอะไหมนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ หัวน้ำเริ่มสวยเริ่มปิดตาแล้วนะครับ เมื่อกี้อยู่ข้างบนไม่ทันได้ถ่ายให้ดูนะครับ เพราะว่าไอ้ กิ่งปาล์มมันเปราะบางนะแล้วก็มันเอื้อมไม่ค่อยถึงนะครับ ก็เลย ไม่ได้ถ่ายช็อตเด็ดให้ FC ทุกท่านได้ชมกันนะครับ โอเคยังไงเดี๋ยวไปตามไปดูที่บ้านครับผม ครับผมนี่ก็เป็นผลงาน ทั้งหมดที่ได้มานะครับผม ก็จะมีอยู่ 4 รังนะครับ4 รัง เดี๋ยวเรามาชั่งดูทั้งถังเลยนะครับว่าจะได้ประมาณกี่กิโล ครับ ทั้งหมดมี 14 โลครึ่งนะครับ ก็ จะมีอยู่ประมาณ 13 โลครับผม น้ำหอมมีประมาณ 13 โล ได้ประมาณสัก ไม่เกิน 8 ถึง 10 ขวดนะครับผม โอเคครับผมขออนุญาต กรองก่อนนะครับผม ยังไงก็ฝาก กดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ให้ด้วยนะครับผม ถ้าชอบ คลิปของผม ที่จริงนี่กะว่าจะเอาช่วง เดือนเมษานะครับ แต่ว่ามันรอไม่ได้เพราะปีที่แล้วมันเคยมาติดหลายรังแล้วมันหักลงมานะครับ มันเป็นกิ่งปาล์มขวดนะครับ มันกิ่งมันเปราะก็เลยต้องเอาลงมาก่อนนะครับผมเสียดายนะครับ สำหรับวิธีการกรองของผมก็เหมือนเดิมนะครับ เราจะให้มันหยดลงเองตามธรรมชาตินะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ